ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะกับในเกม White Cat Project นั่นเองเนาะวันนี้ก็จะมาทำการเปิดกาชาตู้ใหม่กันนะครับก็ส่งของสำหรับตู้ใหม่นะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์มังกรชั่วร้ายกับผู้ดูแลมังกรครับนำทีมโดยแน่นอนครับเจเซฟของเราเนาะซึ่งเจ๊แกเขาเนี่ยก็จะเป็นสายธนูนะครับเป็นตัวละครไร้ธาตุนั่นเองครับเป็นตัวละครใหม่เนาะของเกมนี้นั่นเองครับก็จะเป็นอ่ามังกรนั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นผู้ดูแลมังกรของเรานะครับก็จะมีชื่อว่าน้องนาคอต้านะครับชื่อนี้ก็อาจจะอ่านยากนิดนึงนะน้องแกเขาเนี่ยก็จะเป็นสายดาบเดี่ยวเนาะนะครับเป็นธาตุมืดนั่นเองเนาะ อ่าก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยมาแค่สองตัวนะครับก็ตู้นี้เนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่สิบห้านะครับเดือนนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ในวันที่สิบห้านี้หลังจากตู้นี้หมดเนาะก็ ทางเกมนะครับเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการ collaboration นะครับกับเมะหนึ่งนั่นก็คือใช่ครับมหาเวทผนึกมารนั่นเองเนาะซึ่ง การ collab ครั้งนี้ก็คือจะเป็นการ collab ครั้งที่สองสำหรับ มหาเวทผนึกมารนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเกมเขาก็ได้ปล่อยเกี่ยวกับตัวละครมาแล้วนะครับหนึ่งตัวเนาะก็คือจะเป็นอาจารย์โกโจนั่นเองซึ่งปล่อยมาแค่ตัวเดียวนะส่วนอีกสามตัวอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรออกมาบ้างนะครับนะท่านผู้ชมก็รอดูกันได้เลยเนาะนะครับนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับไป let's go อ่า <laughs> เปิดมาก็ตอนเช้าแล้วเนาะอ่ะกดข้ามเลยนะครับ ก็อ่าตู้สองตัวละครครับเลทก็อาจจะแบบแบบออกยากนิดนึงเนาะอ่าโอเคก็อ่าได้ตัวละครสีดาวนะครับมาหนึ่งตัวนะเป็นตัวซ้ำด้วยอ่าโอเคนะครับก็อ่ะ เราไปกันต่อเลย อ้าวตอนกลางคืนมาฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่านะว่าเรือเหาะจะมาไหมนะครับ นะ โอเค <laughs> ดีมากดีมาก อ่ะ กดข้ามเลยนะครับ อ่าห้าดาวไหม เรียบร้อยฮะ <laughs> ห้าดาวด้วย
精一杯やります。
เรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าเอ่อเจเซฟหรือว่าน้องนาคาคอจะมานะครับ ชื่อน้องนี่แบบอ่านยากมากเลยเนาะ อ่ะสามดาวหนึ่งนะครับสองฮะ อ่าซ้ำหนึ่งครับ และตัวที่ออกนั่นก็คืออ้าวยังยังยังและนั่นก็คือ อ่า เจเซฟนะครับ
みんなの管理人さん、シェオルです。
<laughs> นะก็เจ๊มาแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ
みんなの管理人。
さん、シェオルです。
ชอบเสียงหัวเราะเจ๊แกเขามากเลยเนาะเออนะครับอ่าโอเคก็อ่าเจเซฟนะครับออกมาแล้วเนาะอ่ะต่อไปก็เหลือแค่น้องน้องที่อ่านชื่อยากๆอ่ะ <laughs> นะครับน้องนาคาคอสเนาะอ่านชื่อยากๆนะครับไป อ่ะ พุมาก่อนอย่างเงี้ยกดข้ามเลยฮะ <laughs> พุมาก่อนอย่างนี้นะบอกเลยว่าเกลือแน่นอนฮะ อ่ะกดข้ามเลยครับ
かわいい子。
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> ครับไปกันต่อเลย step ที่สี่เนาะ โอเค กดข้ามเลย <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มเกลือแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะอ่าโอเคกดข้ามเลยเนาะ อ่าก็เอ่อ step ที่สี่ผ่านไป <laughs> สามดาวล้วนเลยต่อไปก็ step ที่ห้าครับไป โอเคกดข้ามเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวนะคือ เกลืออีกแล้วเหรอโอเคนะครับสี่ดาวออกมาหนึ่งตัวอ่ะไปกันต่อเลย โอ้โห เดี๋ยวนะคือ อือหือดำ ดำล้วนเลยฮะท่านผู้ชมอ่ะโอเคก็ เดี๋ยวนะคือ ทำไมน้องแกเขาถึงเล่นตัวแบบ ขนาดนี้นะโอเคนะครับไปกันต่อเลยก็ step ที่ เจ็ดนะครับ เพชรเหลือพันสี่ฮะ <laughs> น้องแกเขาแบบเล่นตัวแน่เลยอะ จริงจังปะ ช้าแบบช้ารัวมากเลยเนาะ โอ้โหเกลือเกิน
お邪魔します。
อ่าโอเคนะครับก็อ่าดูจากแบบว่า <laughs> ดูจากสภาพแล้วนะครับน้องแกเขาน่าจะเล่นแบบว่าเล่นตัวแหละนะครับท่านผู้ชมนะอ่าโอเคไปกันโอ้โหไปกันต่อเลยฮะ เพชรเหลือพันหกนะครับ อือหือเนี่ย <laughs> เล่นตัวของแท้เนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย
私に任せろ。
<laughs> เล่นตัวของแท้ โอเคครับไปกันต่อเลยโอ้โหอันนี้คือ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงจังวะ นี่ นี่คือล่อหมด สองพันห้าร้อย เลยเหรอ เดี๋ยว โอ้โห น้องครับเอ่อ เอ่อ step สุดท้ายแล้วนะครับต้องออกมาให้พี่แล้วนะไป เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม สองพันห้าร้อย นะครับน้องไม่ออกเลยครับ คืออะไรอ่ะ เอ่ออันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เอ่อตัวละครได้ไม่ครบนะครับ ก็อ่า ถามว่าเปิดต่อไหม อ่ะอ่ะอ่ะแถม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 ถ้าถ้าครั้งเนี้ยไม่ได้ก็เลิกแล้ว เพราะว่าเพชรหมดไง ก็ต้องเลิกนะ อือหือคือคือเดี๋ยวนะคือ โอ้โห
冒険の始まり。
โอเคฮะก็ หลังจากที่ได้เจเซไปนะครับน้องแกเขาก็แบบ เล่นตัวเนาะไม่ออกเลยนะครับก็เพชรเหลือร้อยหกหกสิบสามนะครับ เออ <laughs> น้องไม่ออกครับ ถามว่า โอเคไหมเกลือแบบว่าเกลือเกินไปนะเออนะครับก็อ่าโอเคก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เอ่อคือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของ ไอ ดี ลองเนาะที่ไม่ได้ตัวละครครบนะครับส่วนของสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีไว้เท่านี้เนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารของเกม White Cat Project ไว้ได้เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม
Brand new days 眩しいでたらめに照らされ。